มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตผมที่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยกับความคิดของตัวเอง ไม่ใช่เพราะมีปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับ แต่เป็นเพราะผมคิดเยอะเกินไปกับเรื่องเล็กๆ จะเริ่มทำอะไร ต้องวางแผน ต้องหาข้อมูล ต้องคิดถึงความเสี่ยง ต้องกลัวผิดพลาด แล้วก็ไม่ได้เริ่มสักที ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะคิดเยอะจนหมดแรงก่อนลงมือ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า เทคนิคเลิกคิดเยอะแล้วทำทันที ของสึคาโมโตะเรียว ตอนแรกผมนึกว่ามันคงเป็นแค่หนังสือ How to ทั่วไป แต่สิ่งที่แปลกคือมันไม่บอกให้เราระเบิดพลังหรือฮึดสู้นะครับ แต่มันค่อยๆกระซิบกับเราว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เริ่มทำซะตอนที่ยังไม่พร้อมนี่แหละ นั่นแหละครับ ประโยคที่สะกิดใจผมที่สุด มีเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบมาก คือคิดแค่สามวินาทีแล้วเริ่มเลย ตอนผมอ่าน ผมแอบหัวเราะในใจนะว่า บ้าหรือเปล่า คิดแค่สามวินาทีเนี่ยนะ แต่ผมลองใช้จริงๆกับงานง่ายๆก่อน เช่น จะตอบแชทลูกค้า จะเริ่มอัดคลิป จะล้างจาน ทุกครั้งที่ผมหยุดคิด แล้วเริ่มทำเลยในสามวินาที สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมไม่ได้รู้สึกเหนื่อย อย่างที่เคยรู้สึกตอนคิดไปก่อน มันเหมือนลัดวงจรความกลัว ความกังวล และความขี้เกียจในหัวเราไปเลย หลายคนคงเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ตอนเช้าตั้งใจจะออกกำลังกาย ตอนบ่ายจะเริ่มงานที่ค้างไว้ ตอนกลางคืนจะเขียนบันทึกสักหน้า แต่สุดท้ายไว้พรุ่งนี้ละกัน สึคาโมโตะเรียวบอกว่าทุกครั้งที่เราผัดวันออกไป สมองเราจะเรียนรู้ว่าไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้ก็ได้ แล้วนิสัยคิดเยอะแต่ไม่ทำก็จะฝังลึกลงเรื่อยๆ อย่างคลิป YouTube ช่องนี้ ผมก็เริ่มจากการไม่พร้อม ผมไม่มีอุปกรณ์เทพๆ ไม่มีบทพูดที่เป๊ะ ไม่มีคนช่วยตัดต่อ แต่ผมแค่บอกตัวเองว่าอัดคลิปหนึ่งนาทีให้เสร็จภายในวันนี้ แล้วก็เริ่มทำเลย ไม่คิดเยอะ คลิปแรกไม่ดีครับ เสียงเบา พูดตะกุกตะกัก แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มดีขึ้น หนังสือเล่มนี้ช่วยสอนผมว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่เป็นผลลัพธ์ของการเริ่มต้นทำ สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่ผมเชื่อว่าต้องพร้อมก่อนถึงจะลงมือ กลายเป็นเริ่มก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ไปพร้อมกัน มันเปลี่ยนวิธีที่ผมใช้ชีวิต จากคนที่หมกมุ่นกับการวางแผน กลายเป็นคนที่มุ่งเน้นการลงมือ ผมไม่ได้บอกว่าการคิดเยอะเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ เพราะบางครั้งมันก็ช่วยให้เราไม่พลาด แต่สิ่งที่อันตรายคือคิดเยอะเกินไปจนไม่กล้าทำ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราบ้าระห่ำลงมือแบบไม่คิด แต่มันบอกว่าให้เรากลับมาเชื่อมั่นในพลังของการเริ่มต้นเล็กๆอีกครั้ง บางทีสิ่งที่คุณต้องการอาจไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่อาจเป็นแค่การลุกขึ้นมาลงมือทำทันที วันนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ สิ่งที่คุณอยากทำแต่ยังไม่เริ่มคืออะไร ผมอยากชวนให้คุณลองเริ่มสักก้าว ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ ขอแค่ก้าวเล็กๆ ตอนนี้เลยครับ